สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็มาพบกับช่องใหม่พารวยนะคะ มื้อนี้แอดก็มีแนวทางฮานอยหรือว่า หุ่นของคุณพ่อลึกลับมาฝาก เอฟ ซี นะคะ เอฟ ซี ท่านใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดเพื่อสิบ่พลาดข่าวสารดีๆแนวทางเด็ดๆจากทางช่องใหม่พารวยนะคะ ได้แอดจะให้เบิ่งนะคะสำหรับแนวทางฮานอยหรือว่า หุ่นของคุณพ่อลึกลับวันที่แปด เดือนเมษายนพศหกห้านะคะก็รอมารับ ชมรับฟังไปพร้อมๆกันเลยจ้า นี่นะคะก็เป็นสำหรับแนวทางฮานอยหรือว่าหุ่นของคุณพ่อลึกลับวันที่แปดนะคะ เลขวิ่งก็จะมีเก้ากับหกนะคะ เลขสามตัวก็จะมี ห้าเก้าหก แปดหนึ่งสองเจ็ดสี่สามนะคะ สองตัวก็จะมี หกห้า หกสี่หกแปด เก้าห้าเก้าแปดเก้าเจ็ดนะคะ สำหรับตัวเน้นก็จะมี แปดหนึ่งสองหกแปดเก้าแปดเก้าเจ็ดนะคะ เอฟ ซี ก็ลองเอาไปพิจารณาเมืองนะคะสำหรับแนวทางฮานอยหรือว่าหุ่นของคุณพ่อลึกลับนะคะ แอดก็ให้มาให้เป็นแค่แนวทางเนาะคะแอดก็บ่รู้นะคะว่ามันจะออกหรือบ่ออกเนาะคะ นี่ เอฟ ซี ก็ลองโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ นี่นะคะแอดก็ไม่เป็นแค่แนวทางเนาะค่ะ แอดก็ต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านเนาะคะที่เขามาติดตามและรับชมช่องใหม่พารวยเนาะค่ะ ตรงนี้แอดก็บ่ค่อยมีคลิปลงให้กับ เอฟ ซี เนาะคะส่วนมากก็จะมีแต่ คลิปฮานอยเนาะค่ะ แต่ก็รอใกล้ๆหวยออกนะคะแอดก็จะมีแนวทางหวยใหญ่ให้ เอฟ ซี ได้ รับชมรับฟังเนาะคะ สำหรับ เอฟ ซี ท่านใดถาม แนวทางของน้องน้ำทิพย์นะคะเดี๋ยวแอดจะ ถามไอ้กาให้นะคะว่าไอ้กาจะไปมือใดนะคะ ถ้าไอ้กาไปมือใดได้แอดจะเฮ็ดคลิปให้หรือว่าไลฟ์สดให้กับ เอฟ ซี ได้รับชมรับฟังเนาะค่ะ ก็รอใกล้ๆหวยออกนะคะแอดค่อยจะมีหวยใหญ่ลงให้กับ เอฟ ซี นะคะ นะคะถ้า เอฟ ซี ท่านใดมักคลิป นี้นะคะแอดก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะคะเพื่อจะมีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปหาแนวทางเด็ดๆมาฝาก เอฟ ซี นะคะ ช่วงนี้ก็โควิดหลายนะคะ เอฟ ซี ไปตลาดก็ใส่แมสนำแหน่เด้อจ้า เพราะว่าช่วงนี้โควิดระบาดหลายเนาะค่ะ ช่วงนี้แอดก็บ่ได้ไปหาคลิปเนาะค่ะ ถ้า เอฟ ซี ท่านใดมาคลิปนี้เนาะค่ะแอดก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะคะ เพื่อจะมีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปหาแนวทางเด็ดๆมาฝาก เอฟ ซี เนาะค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดก็ต้องขออนุญาต เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านจบลงเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ